กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมและสปีดคุงนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ ในโต๊ะคอมโง่ๆโต๊ะหนึ่งนะฮะ นี่ฮะนี่คือสภาพโต๊ะคอมของผมฮะเดี๋ยวปรับแสงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว นี่นะฮะแม่งแล้วอยู่กับภาพแสนฟินโง่ๆแสนฟินหน่อยนะฮะ แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยถ้าเกิดสังเกตตอนที่ผมเอาคอมใหม่ให้ผมดูที่ผมเอาให้ดูว่า คีย์บอร์ดมันกับเมาส์นี่มันต่างกันมากเลยแป๊บ <laughs> น้องกวนนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยคีย์บอร์ดเปลี่ยนไปเยอะเลยฮะเป็นคีย์บอร์ดตัวเดิมฮะที่เคยใช้ตอนอัดในโน้ตบุ๊ก และเอาโน้ตบุ๊กเอาคีย์บอร์ดอื่นมาแทนแล้วฮะน้องผมก็เอาไปเล่นที่ Fortress เรียบร้อยฮะ นี่ฮะแล้วก็เมาส์ตัวนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันฮะสลับเมาส์กับน้องฮะเมาส์ไปอยู่นู่นนะฮะ ส่วนที่คีย์บอร์ดตัวนั้นเจ๊งนะฮะเดี๋ยวพาไปดูแบบไม่เอาดีกว่าไม่เอา คือตอนนี้ก็ได้ คือตอนนี้ก็กะว่าจะอะไรรู้ไหม จะบอกว่าหูฟังผมเนี่ย ดูดิ แม่งสภาพเละแล้วอ่ะ เอามงหูฟังแม่งฟังไม่ได้แล้วเลยใช้เป็นไมค์แทนแล้วไมค์แม่งก็ดันเสือกหลุดอีกแม่งเอากาวมาแปะเลย <laughs> โอ้ขำเลย ดูดิหูฟัง ดูดิเนี่ยหูฟังโอ้โห ดูสภาพโต๊ะของมันเละแค่ไหนครับถ้าเกิดยิ่งดูข้างบนมันยิ่งจะขนาดไหน นี่แบบนี้เลยแม่งมีจอยอันนึงเอาไว้เป็นเล่นจอยเวลาเล่น เกมพวกวีนะอินาซึมะ แต่ไม่ได้อัดนะเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยโปรแกรมอยู่เนี่ยนะ โปรแกรมมันอยู่นี่นะ เนี่ย เมื่อกี้เงียบไปหน่อยเมื่อกี้นี้ แม่งนี่ไงเอาไว้เล่นอินาซึมะเนี่ย มึงเห็นไหมว่ากูเล่นอินาซึมะเนี่ย
ไม่เล่นเลยน้องเล่นเองเนี่ย
น้องเล่นบ่อยกว่าผมอีกผมไม่ค่อยได้เล่นเลย เนี่ย ช่างแม่งเก็บไมค์เก็บหูฟังก่อน เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันหลุด ไม่เอากาวแปะแทน เอ้ย โอ้ นี่นะฮะคือสภาพห้องนะฮะ แม่งดูอินาซึมะอยู่ด้วย <laughs> น้องมันเปิดนะฮะ นี่ฮะสภาพโต๊ะคอมที่ใช้นั่งบนเตียงฮะท่านผู้ชม ดูสิครับโต๊ะจะเตียงจะเละสักแค่ไหน ดูสิฮะเตียงมันเละแค่ไหนฮะ <laughs> โต๊ะมันสักแค่ไหน ดูดิ แต่ดูแต่โต๊ะ ไม่รู้เห็นเปล่าคงเห็น <laughs> โอ้ ยจะบอกว่าก็นอนก่อนดีกว่าเหนื่อยไม่ไหวแล้วไปละ